สวัสดีค่ะ มาพบกับวัลย์ สวนครัวกันอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม วันนี้ก็จะพามาชม มันเทศปลูกใส่กระสอบปุ๋ยค่ะ นี่ค่ะ มันเทศ ลองปลูกใส่กระสอบแบบนี้ ก็งามเหมือนกันค่ะนี่ค่ะ ใช้หัวของมันนะคะ มาปลูกใส่กระสอบไว้ไม่นานก็โตแบบนี้แล้วค่ะ มันเทศ ทดลองปลูกใส่กระสอบไว้ค่ะ นี่ค่ะ ทดลองไว้ไม่มาก ก็จะดูว่าหัวของมันที่ปลูกใส่กระสอบปุ๋ยแบบนี้ จะหัวใหญ่หรือเปล่า นี่นะคะ เป็นการทดลองปลูก สำหรับคนไม่มีพื้นที่ คนไม่มีพื้นที่ก็นำมาปลูกใส่กระสอบปุ๋ยแบบนี้ได้ กระชายก็แตกกอดีมากเลยค่ะตอนนี้ ฤดูฝนกระชายจะแตกดีมาก มาชมผีเสื้อตัวนี้สีสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ผีเสื้อ ใบเขียวปื้อเลยหม่อน ตรงนี้ก็จะมีอ้อยอยู่หนึ่งกอนะคะ นี่ค่ะ ผักขมต้นใหญ่มากเลยผักขมต้นนี้ ปีนี้มะปรางต้นนี้แตกทรงพุ่มใหญ่ขึ้นกว่าเดิมค่ะ ตรงนี้ที่หว่านไว้ก็เป็นถั่วเขียวค่ะ งามดีมากเลยถั่วเขียว ทดลองเอามาหว่านดูนะคะ ถั่วเขียว งามดีมากๆ ค่ะ วัลย์สวนครัวค่ะ วันนี้ก็จะพามาชมไม้ประดับกันบ้างนะคะ หลังจากที่พาทำสวนครัวมาหลายวัน วันนี้ก็มาชมต้นไม้ประดับสวยๆกันบ้างค่ะ หน้าฝน ไม้ประดับตอนนี้ นี่นะคะ คุณผู้ชม แตกหน่อดีมากเลยค่ะ ใบของเขาใหญ่ขึ้นมากๆ แล้วหน่อที่แยกออกมาตอนนี้นี่นะคะ แตกกอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็แยกออกมาจากกอใหญ่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นทรงพุ่มแบบนี้แล้วค่ะ สวยมากๆเลย ไม้ประดับฤดูฝน ตัวนี้ก็สวยนะคะ